สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ3เดือนสุดท้ายปี 2566 ราศีที่เข้าวิน ก็ต้องมีลัคนาราศีมิถุนเหมือนกันเราไม่ทิ้งกันจัดเต็มสิ้นปีครับเฮงปังรวยจริงหรือไม่จริงติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นฝากกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามและอย่าลืมใส่กระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ครูเซ็ทครับยาย้อมผมปิดผมขาวครูเซ็ท29 บาทสีดำธรรมชาติสีน้ำตาลช็อกโกแลตหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป และ 7-Eleven 29 บาทเท่านั้นครับครูเซ็ทผลิตภัณฑ์คุณภาพ ชาวลัคนาราศีมิถุนอย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งตกใจทำไมดาวอะไรมันงงๆไม่มี3ดวง <laughs> นะเดี๋ยวจะอธิบายแยกเดือนไง ตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะครับ เอาเริ่ม ช่วงนี้ก็มีแต่คนพูดถึงพระราหูก็ทำคลิปไปแล้วนะพระราหูเนี่ยทำไว้ล่วงหน้าแล้วติดตามได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับด้านท้าย คือชาวลัคนาราศีมิถุน หลายคนจะสงสัยว่าตกลงมันดีหรือมันร้ายซึ่งผมทำคลิปไปแล้วแหละแต่อธิบายอีกรอบเอาให้มันมั่นใจนะ ราหูคือดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าครับ ดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรเข้าสู่ภพกัมมะ ตีความง่ายๆ ความเจริญก้าวหน้าเข้ามาสู่ในเรื่องของงาน จบ ไม่ต้องตีความให้มันลึกซึ้งคือพระราหูต้องเข้าใจว่าเขาเป็นดาวบาปพระเคราะห์ เมื่อดาวบาปพระเคราะห์ไม่ได้แปลว่าชั่วร้าย อาทิตย์อังคารเสาร์ราหูล้วนแต่เป็นดาวบาปพระเคราะห์ทั้งสิ้น แต่ดาวบาปพระเคราะห์ไม่ใช่ว่าไม่ให้โชค ก็ให้โชคให้ความสำเร็จ ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน ยิ่งใหญ่กว่าด้วย ยิ่งใหญ่กว่าดาวสุภเคราะห์ด้วย เพียงแต่ว่า ลักษณะการให้โชคของดาวบาปพระเคราะห์ มันไม่ให้ฟรี มันต้องแลกมันต้องเหนื่อย มันต้องสูญเสีย มันอยู่ที่ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่แบบนี้ต้องบอกว่าคุ้มเพราะอะไร เพราะราหูนั้นไซเป็นดาวเจ้าเรือนดีครับเขาเรียกว่าดาวสุภะภพที่9ก้าวหน้ารุ่งเรืองเข้าสู่ภพที่10การงานความสำเร็จ ความรุ่งเรืองเข้ามาสู่ที่งานเนี่ยจบแล้วตรงนี้จบแล้วเพียงแต่ว่าลีลาแบบพระราหูไง ก็ลีลาแบบ โลดโผนโจรทยานมาแบบปุบปับฉับพลันเพราะดาวราหูนั้นเป็นดาวธาตุลม อาจจะเหมือนกับ ตอนแรกอาจจะไม่ถูกใจอาจจะไม่ดีอาจจะไม่ชอบ แต่พอทำไปอยู่ไป เดี๋ยวดีเอง เป็นลักษณะแบบนี้แหละ สุภกรรมะมันดี เพียงแต่มันดีแบบบาปพระเคราะห์ไม่ถูกใจอ่ะดีแบบโอ้โหเหนื่อย อะไรลักษณะแบบนี้ ใช้คำว่าไม่สุขสบายแค่นั้นแหละ เพราะถ้าเกิดเป็นดาวสุภเคราะห์เนี่ยอย่างดาวพฤหัสอย่างเงี้ยอยู่ในภพลาภะเนี่ย ดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์แล้วเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ด้วย ฉะนั้น ชีวิตชาวลัคนาราศีมิถุนจะมาบอกลำบากยากเย็นมันไม่ใช่แล้ว ดาวสุภเคราะห์ให้คุณอยู่ในภพลาภะเป็นนระอุดมเกณฑ์ เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยขยายความไปทีละดาวผมจะดูดาวใหญ่ก่อนนะ ในดวงเนี่ย ดาวใหญ่สำคัญคือพฤหัสราหูแล้วก็เสาร์ ส่วนดาวประจำตัวของท่านนั้นก็คือดาวพระพุธก็ต้องดูเช่นเดียวกัน ส่วนดาวอังคารนั้นคือดาวโชคลาภ นะดูไหมดู <laughs> นะอ่ะ ดาวพฤหัสอยู่ภพลาภะ การงานสำเร็จเห็นไหม ราหูสุภะความเจริญก้าวหน้าเข้าสู่เรือนการงานดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงาน สำเร็จ แล้วดาวเสาร์เรามาจากไหนดาวเสาร์มาจากมรณะครับ ฟังดูมันก็ไม่ค่อยน่าจะดีใช่ไหม มรณะ มรณะสุภะ ตีสองความหมาย ความหมายแรก ได้รับมรดก ตีความหมายครั้งที่สอง ได้ลาภจากสิ่งเก่าๆได้รับความสำเร็จจากสิ่งเก่าๆซึ่งแต่ละท่าน ฟังก์ชันไม่เหมือนกัน บางคนผู้หลักผู้ใหญ่ สูญเสียอันนี้ก็ต้อง ว่ากันไปตามเกณฑ์ แต่สิ่งที่ท่านได้คืออะไร มรดกตกทอด ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานจากไปคำว่าจากไปหมายถึงเกษียณอายุย้าย ตำแหน่งที่เขาทิ้งไว้ให้ มันก็มาถึงเราก็เป็นลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นดาวเสาร์ไม่ได้เสียหายครับอยู่ตำแหน่งนี้เสาร์เข้าเรือนราหูราหูเข้าเรือนพฤหัส พฤหัสเข้าเรือนอังคาร อังคารเดินดีเพราะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ฉะนั้นดาวพฤหัสมันจบที่ลาภะ ความสำเร็จ โชคลาภ แล้วก็ได้เป็นนระอุดมเกณฑ์ครับนระคือโสโล วุฒโธ ชีโวสุโกเล่าสหัชชะตนุพันธุเขาเอาปัตตนิและลาภา ดาวพฤหัสและดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าสิงหเกณฑ์ ดีมีชื่อเสียงความสำเร็จ ยาวถึงปีหน้า สบายอุราครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ฉะนั้นเรื่องเด่นๆเช่นเรื่องงานเรื่องความสำเร็จความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรือง มิถุนเนี่ยเบอร์ต้นๆของปีนี้และครึ่งปีหน้าเลยนะ3 เดือนสุดท้ายและบวกไปอีก3 เดือน4 เดือนข้างหน้าด้วยซ้ำ เพราะ ตำแหน่งดาวใหญ่ ทั้ง3ดวงเขาเรียกว่าดาวตรีเทพ ส่งผลดีต่อดวงชะตา ทำไมถึงเรียกว่าดาวใหญ่ดาวตรีเทพ พฤหัส1 ปีถึงจะย้ายราศี แสดงว่ามีผลดีผลร้ายเจอไป1 ปี ราหู1 ปีครึ่งหรือ18 เดือน ดีร้าย18 เดือนปีครึ่งนะครับ ส่วนพระเสาร์ จัดเต็มครับ2 ปีครึ่งหรือว่า30 เดือน ดีร้ายเป็นไง2 ปีครึ่งกับ3 ปี ฉะนั้นเมื่อดาวใหญ่พวกนี้ส่งผล มันส่งผลครอบคลุมด้วยระยะเวลา นาน ฉะนั้นดาวพวกนี้จะมาเปลี่ยนแปลงยาก แต่ตำแหน่งอย่างนี้อย่างที่บอกครับเราตั้งหลักกันที่ดาวใหญ่ ผมดูให้ดูดีครับไม่มีปัญหา ดาวใหญ่ตั้งรับดีฉะนั้นดาวพวกนี้เดินมาถึงจุดดีส่งเสริม เริ่มกันที่ดาวพระพุธครับดาวประจำตัวท่าน15 ตุลา กลางเดือนนี้จะโคจรเข้าสู่ราศีตุล ดาวประจำตัวเข้าสู่ภพปุตตะ เปลี่ยนแปลงไปเจอสิ่งใหม่ๆตุลามานี้โอเคเลยนะ ชาวลัคนาราศีมิถุน อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งหน้าที่ใหม่ก็ได้สำหรับบางคน แต่ส่วนใหญ่ได้นะ บางคนอาจจะแค่เปลี่ยนแปลงโต๊ะทำงานใหม่ย้ายแผนก จัดรูปแบบอะไรต่างๆนานาเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ตัวเองจะได้พบกับสิ่งใหม่ๆอย่างชัดเจนเพราะว่าดาวประจำตัวเข้าเรือนปุตตะ สิ่งใหม่ๆ สิ่งเริ่มต้น ความสนุกสนานอ่อนเยาว์กว่าวัย คือมีความสบายอกสบายใจขึ้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน รู้สึกชิลรู้สึกสบายตั้งแต่15ตุลาเป็นต้นไป ดีนะ ดีแล้วดาวพุธเนี่ยเข้าบ้านดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเขาเรียกว่า คู่ธาตุกันก็ส่งเสริม บวกกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โชคลาภ ดาวตัวเองกับดาวโชคลาภ อยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าพุธกับอังคารนั้นจะเป็นถือว่าเป็นคู่ปากเสียงนะเนี่ยเขาเดินเกาะกันไปถึงสิ้นปีอ่ะ แสดงว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะ มัน คือการทำนายเนี่ย จะไปแบบ ชัดเจนทางใดทางหนึ่งไม่ได้ไม่ใช่กั๊ก แต่มันต้องเผื่อทางเลือกให้ท่าน ทางเลือกแรก มีปัญหา จัดเต็ม การพูดการเจรจาขอให้เด็ดขาด ชัดเจน ไม่อ่อนข้อให้ใคร อันนี้ทางที่หนึ่ง ทางที่สอง ก็ต้องโอนอ่อนผ่อนตาม พูดจาให้ดีภาษาดอกไม้ เพราะถามว่ามันเป็นผลเสียไหมเป็นผลเสียการพูดตรงการพูดแรง พุธอังคารอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าคู่ ปากตรงกับใจอันนี้พูดแบบซอฟที่สุดแล้ว <laughs> พูดแบบเอาใจเลยนะเนี่ย เป็นคนพูดตรงปากตรงกับใจ แต่ถ้าพูดแบบเข้าใจไหมแต่ถ้าเอาแบบ ภาษาที่ชาวบ้านพูดกันเนี่ย คือปากเสีย ปากแรงปากร้าย วาจาเชื่อดเฉือน ฉะนั้น เอามาใช้กับเรื่องงาน เท่านั้น อย่าเอาไปใช้กับเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว ใช้กับเรื่องงานมันจะดีครับมันจะทำให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดชัดเจน อะไรที่อึดอัดทนมานานเนี่ยบอกไปเลย กูไม่เอามึง <laughs> กูไม่กลัวมึงอย่างนั้นเลย อันนี้มันจะเป็นผล คือมันต้องชัดเจน ทุกอย่างมันจะได้จบมันจะได้โอเค ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้จะไปพีคตอนเดือนพฤศจิกาครับตุลาไม่เท่าไหร่ ตุลาเนี่ยมักจะเป็นลักษณะของการใช้คำพูดที่แบบ ต้องพูดเร็วต้องพูดว่องไวคล่องแคล่วติดต่อเจรจา คุย พอถึงเดือนพฤศจิกายนนี่แหละจะเป็นช่วงจังหวะที่ อาจจะได้รับผลกระทบสะท้อนกลับมา ในการพูดจาแบบตรงๆแรงๆเชื่อดเฉือนเนี่ย อาจจะเรียกว่าจะได้รับการตอบโต้ตอบกลับ ต้องระมัดระวัง ฉะนั้นผมถึงบอกว่าอย่าไปใช้กับเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวนะกับคนรักกับครอบครัว กับคนที่เราแคร์ห่วงใย อย่าไปร้ายใส่มาก แต่ถ้าเป็นเรื่องงาน อันนี้มันเหมาะสมต้องชัดเจนพูดจาตรงๆอย่าอ้อมค้อมอย่า หยวนอย่าหยวนอย่ายอม ถ้ายอมแล้วยอมตลอด ใช่ไหมลัคนาราศีมิถุนจริงๆแล้วเป็นคนที่มีทักษะในการสื่อสารดีที่สุดในบรรดา12ราศีนะอันนี้ ชื่นชม อันนี้มันเป็นคุณสมบัติในดวงชะตาของท่าน เพราะดาว ประจำตัวท่านคือดาวพระพุธ และราศีของท่านคือราศีธาตุลม ฉะนั้นการเจรจาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคล่องมันลื่น ไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดี ดีไม่ดีมันต้องดูดวงเจาะลึก แต่จะโดยพูดภาพรวมคือเป็นคนพูดคล่องเจรจาสื่อสารบางคนอาจจะไม่ต้องพูดอะ สื่อสารในทาง ใช้เสียงอย่างเดียวก็ได้บางคนเป็นนักพากย์ บางคนเป็นนักร้อง ใช้เสียง หรือเป็นคนประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ตามสื่อต่างๆวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ออนไลน์ ได้หมดครับโซเชียลมีเดียทั้งหลายราศีมิถุนจะเก่งที่สุด เพราะว่าพุธอยู่ในธาตุลม ก็ต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์ แต่จังหวะเนี้ยดูดิ พุธอังคารเดินไปด้วยกัน ไม่ได้ตรงวันนะแต่ในภายในเดือนนั้นเนี่ยตุลาก็อยู่ด้วยกันตุลาพฤศจิกาก็อยู่ด้วยกันพฤศจิกา อย่างตุลาในอังคารเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนพุธก็ตามมานะ15พฤศจิกาดาวอังคารย้ายไปพิจิกเนี่ยช่วงนี้ตั้งแต่วันที่15พฤศจิกานะ และดาวพุธก็ตามมาแต่ ตรงจุดนี้ ก็อย่างที่บอกพฤศจิกาเนี่ยต้องเขาเรียกว่า หนักแน่นเลย ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะ ธันวาเลย ต้องคอยพูดจาติดขัดอะไรก็ค่อยๆเคลียร์กันไป ผลกระทบผลสะท้อนจะมาหลังวันที่15พฤศจิกาอย่างชัดเจน แต่ถ้าเกิดเรายืนอยู่บนความถูกต้องเนี่ย ไม่มีปัญหานะ เพราะดาวพฤหัส ดาวแห่งคุณธรรมความดีงามดาวแห่งบุญกุศล โยกหลังสนับสนุนท่านอยู่ หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงเกณฑ์ความถูกต้อง เอาง่ายๆ ที่พูดกันว่าทำดีได้ดี เนี่ยพฤหัสอยู่ในภพลาภะ เรียกว่าทำดีทำถูกต้องจะได้รับผลดี ต่อให้มันมีการกระทบกระทั่งกันอันนี้ก็เรื่องของมุมดาวมุมหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้ว ความจริง คือศาสตร์ป้องภัยทั้งปวง พูดตรงพูดแรงแต่เราพูดจริงเว้ย นี่มิถุนต้องบอกงี้ปกติมิถุนจะเป็นคนพูดดีอย่างที่บอกเป็นนักประชาสัมพันธ์ แต่มันต้องชัดเจนมันต้องจริงจัง กรณีที่ท่านเป็นไง จำต้องแก้ไขปัญหา ขององค์กรของการงานที่ท่านอยู่ ต้องไม่หยวนต้องชัดเจน เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันต้องชัดเจน โกรธก็โกรธไปแต่เรายืนอยู่ฝั่งความถูกต้อง เป็นไหม เป็น ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยคนอื่นอย่างนั้นคนอื่นอย่างนี้ไอเราก็เห็นมานานแล้วอึดอัดอยากจะด่ามันสักที ไม่มีโอกาสผมว่าจังหวะนี้แหละมิถุนนะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับอย่าไปสร้างศัตรูเยอะ เอาแค่พอหอมปากหอมคอ เอาความจริงเป็นที่ตั้ง แล้วก็เขาเรียกว่าพูดเจรจาเอาให้มันจบให้มันชัดเจน และทุกอย่างจะดูดี ธันวาดาวพุธเข้าสู่ราศีธนูอันนี้ดีเลยครับ หลอกเอาดาวพุธอยู่ในราศีธนูมันก็เป็นประสิเพราะอยู่ตรงข้ามกับเกษตรถูกต้องเป็นประ แต่ได้ตำแหน่งดาวยงยศ พุธสิงห์ธนูมีอย่าได้กลัวว่าตัวซามนี่ โบราณเขาว่าไว้ครูบาอาจารย์เขาบอกอย่าได้กลัวว่าตัวซามเพราะดาวพุธอยู่ในเรือนพฤหัส แล้วพฤหัสก็กลับมาให้โชค เพราะอยู่ในเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนลาภะคือพระอังคารก็ตามมาอยู่ตรงนี้เนี่ยพฤหัสเข้าเรือนอังคารอังคารเข้าเรือนพฤหัส เกษตรแลกเรือน ดาวพฤหัสนั้นได้ราชาโชคอยู่แล้ว อังคารเข้าบ้านพฤหัสกลับกลายเป็นอนุเกษตร ชัดเจนดูดีครับ นะถึงสิ้นปี ฉะนั้น3เดือนสุดท้ายชาวลัคนาราศีมิถุนเรื่องเดียวที่ต้องขอ มีอะไรที่อยากได้มีอะไรที่อยากจัดการมีอะไรที่อยากจะชัดเจน จงใช้ความจริงเข้าสู้ และจะได้รับผลตามนั้น เพียงแต่ก็ระมัดระวังรักษาน้ำใจ การพูดอะไรไปอย่างที่บอกใช้กับเรื่องงาน อย่าไปใช้กับครอบครัวอย่าไปใช้กับคนรัก มันอาจจะมีปากเสียงช่วงนี้มันจะเป็นจังหวะที่เราพลั้งปากไปได้ บางทีมันไม่ใช่เรื่องของการพูดแบบ ด่าหรือตั้งใจ บางทีพลั้งปากเผลอไป หรือคำพูดไม่ได้รุนแรงแต่แสดงอารมณ์ <laughs> เป็นไหมนี่ถุนเป็นไหม ธาตุลมเนี่ยคนธาตุลมชอบลมเพลมพัดเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนี่ยมิถุน แล้วท่านเป็นคนราศีมิถุนเนี่ยสัญลักษณ์เป็นไงคนคู่ เป็นคนคู่เป็นคนสองบุคลิกแต่ไม่ใช่ไบโพล่านะหมายถึงว่า ตัวท่านเองเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยน บุคลิก หรือลักษณะได้ อ่อนนอกแข็งใน ในลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นสามารถพลิกบทบาทได้ไงราศีมิถุนนะคนคู่ ฉะนั้นก็ต้องปรับตัวปรับบทบาทให้ดี บางที อย่างที่บอกระมัดระวังดาวพุธมันเป็นอย่างเงี้ย พุธอยู่กับอังคารต้องพูดจา นะ ผมถึงบอกไง มันจะไปห้ามบอกเฮ้ยต้องพูดจาดีๆมันไม่ใช่ดาวมันมาอยู่อย่างเงี้ยมันเกิดเหตุแน่ เพียงแต่ว่าเราเอาไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์สิ เอาไปใช้ในเรื่องงานอะไรที่อึดอัดไม่กล้าพูด คราวนี้ก็ใส่ไปเลย แต่เราต้องยืนอยู่ฝั่งถูกต้องนะ ไม่ใช่ เราไม่ได้อยู่ฝั่งที่ถูกแล้วเราก็ไปใส่เขาเต็มที่เนี่ย ซัดกับบางทีแล้วก็หงายเหมือนกันใช่ไหมมันมีผลเหมือนกันในช่วงเดือนพฤศจิกา แต่ถ้าเกิดเรายืนอยู่อย่างถูกต้องเราอยู่ในฝ่ายที่มันถูกต้อง กลัวอะไร ใช่ไหมดาวมันมาอย่างเงี้ยจะบอกโอ้ต้องหลีกเลี่ยงต้องอะไรไอ้หลีกเลี่ยงมันก็ต้องหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงกับใครหลีกเลี่ยงกับคนรักหลีกเลี่ยงกับคนที่เรายังแคร์ อยากจะมีความสัมพันธ์ต่อกำลังจีบหนุ่มจีบสาวอยู่เงี้ย เฮ้ยอยู่ๆไปไล่เขาเงี้ยมันก็ไม่ใช่ ใช่ไหมเราก็ต้องแคร์ความรู้สึก คนที่เราอยากจะสานสัมพันธ์ นะทั้งคนในครอบครัวทั้งคนใน ที่ทำงาน นะแต่ส่วนศัตรูคู่อาฆาตนั้นน่ะจัดมันไป <laughs> จัดมันไปนะเอาความจริงเขาสู้นะไม่ใช่เอาแบบไปด่าเขาเสียหายอย่างนี้ก็ไม่เอานะก็ต้องเอาความจริงมาว่ากันแล้วตัวท่านจะประสบสำเร็จที่ผมให้ท้ายเพราะอะไร ดาวมันดี ดาวพฤหัสอยู่ภพลาภะเนี่ยส่งเสริม ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยไม่เห็นผิดเป็นชอบหรอกผมรู้ ถึงได้กล้าพูดแบบนี้ เนี่ยการทำนาย การผูกโยงดวงดาว มันไม่ใช่อาศัยแต่ตำรับตำรา มันต้องอาศัยประสบการณ์มันต้องอาศัย ก็เรียกว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนน่ะเรื่องงานเรื่องอะไรมันโดดเด่นความสำเร็จหน้าที่การงานความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าชัดเจนครับดูดี เรื่องคู่ก็ไม่มีปัญหา หลังจากพระราหูย้ายอ่ะเรื่องคู่จะโดดเด่นชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวคู่ครองไง ก็อยู่ภพลาภะเนี่ยมันดีไม่ดีแหละแต่ที่ผ่านมาราหูมันเป็นเงามัว มันมามั่วซั่วอยู่ด้วย ตอนนี้ราหูหลบมุมให้พฤหัสได้เฉิดฉาย เห็นไหม พฤหัสบอก ขอทางให้พี่เดินบ้างไอ้น้องนี่ดาวพฤหัสเพราะเดี๋ยวตุลาปุ๊บดาวอาทิตย์โคจรเข้ามานะ18ตุลา ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาเล็งดาวพฤหัสดาวพฤหัสเพน คู่ครองก็ดูดี การงานก็ชัดเจน เนี่ยราหูย้ายไปเนี่ยเขาเรียกว่าย้ายหลบมุมที่ไม่ดีออกไป แล้วก็ไปเกิดเรื่องที่ดีขึ้นไปสร้างมุมดีมุมใหม่ชาวลัคนาราศีมิถุนยังชัดเจนและโอเคครับ สำหรับ3 เดือนสุดท้าย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มันเยอะแยะเตือนเรื่องที่ควรเตือน เรื่องการพูดจาเรื่องอะไรต่างๆนานาแบบนี้ ส่วนการงานหน้าที่ความสำเร็จ คู่ครอง ดูดี ชัดเจนครับ นะ งานดีเงินก็ดีแหมบอกดูการเงินด้วยเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยโชคลาภความสำเร็จอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวถ้าดูการเงินเนี่ยชาวลัคนาราศีมิถุนนะดาวการเงินของท่านคือดาวพระจันทร์ซึ่งพระจันทร์นะมันเดินไปไง2 วันครึ่งมันย้ายแล้วฉะนั้นเวลาดู เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนดูดาวพฤหัสครับ เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวคู่ธาตุกับดาวพระจันทร์ จะส่งผลถึงกัน งั้นดาวพฤหัสอยู่ภพลาภะดีครับการเงินก็ดีไปด้วยการงานดีการเงินดีความสำเร็จความก้าวหน้า แต่พูดแบบนี้ไม่ได้ให้เหลิงไม่ได้ให้สบายนะไม่สบายหรอก เพราะราหูเนี่ยมันอย่างที่บอกดาวบาปะเคราะห์เสาก็ดาวบาปะเคราะห์สองบาปะเคราะห์มันส่งผลดีแสดงว่าโชคลาภความสำเร็จท่านมันมาแบบเหนื่อยหนักลำบากและต้องแลก กับอะไรก็ว่ากันไปแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก บางคนต้องแลกกับ โอ้บางคนทำงานหนักยศถาบรรดาศักดิ์เยอะแยะครอบครัวล้มเหลวก็มี บางคนหน้าที่การงานดี ไม่มีใครคบ เก่งกว่าชาวบ้านเขาไอ้มันเงี้ยมันจะ ใช่ไหมมันจะแลกกันแบบนี้ บางคนเหนื่อยหนักลำบาก แต่ก็สำเร็จ ยากกว่าคนอื่นแต่ก็ได้ตามที่หวังได้ตามที่ตั้งใจถึงยังไงก็เป็นกำลังใจต่อกันครับนอกจากอาจารย์ตั๋งแล้วก็ยังมีครูเซ็ทครับยาย้อมผมปิดผมขาวครูเซ็ท29 บาทช่วยเหลือเป็นกำลังใจท่านอย่างน้อยก็ทำให้ท่านผมดำเงางามสวยงามไปสู้กับเขาได้นะครับอ่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับใส่กระดิ่งให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันต่อไปชาวลัคนาราศีมิถุน3 เดือนสุดท้ายเข้าวินเหมือนกันครับ จัดเต็มสิ้นปีเฮงปังรวยคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ